เอาเลยครับ ตอนนี้อยู่เกม Dead by daylight mobile กันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ฆาตกร The Spirit นะครับ ก็จริงๆในส่วนของฆาตกร The Spirit เนี่ย มีคนขอมาเยอะมากเลยนะ ตั้งแต่แบบผมทำซีรีส์นี้แรก ๆ เลยนะ แต่ว่า The Spirit เนี่ยที่ผมยังไม่เล่นเนี่ย ก่อนหน้านี้คือมันเคยคูณ2มาแล้วรอบหนึ่งนะ ผมก็ได้ทำการเอาบัตรเช่าไปเล่นมาเนี่ยจนถึงเลเวล 40 นะครับ แล้วพอมามีคนขอเนี่ย ผมก็อยากจะซื้อนะ ก็เก็บหยาดไว้ในส่วนของตัวอื่นมาเก็บ perk ต่อนะ แต่ตอนเนี้ยคือผมมีตัวที่ต้องการครบหมดแล้วไง ก็เลยซื้อในส่วนของ The Spirit มาเล่นให้ดูกันนะครับ ก็มาดูในส่วนของ Add-on ครับสำหรับตัวละคร The Spirit เองเนี่ยเป็นตัวที่เก่งด้วยในตัวของมันเองอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มี Add-on เนี่ยเราก็ยังมีโอกาสโดนจุกได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้จุกนานขนาดนั้นนะ แต่ว่าถ้าเกิดเรามี Add-on เนี่ยเราจะสามารถทำให้ The Spirit เนี่ยเก่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่ง Add-on เนี่ยสามารถเล่นได้หลายสายมากๆเลยนะครับ ก็จะมีอย่างเช่นพวก fade ไวนะครับ ในส่วนของแหวนแดง ไม่ก็ใส่เป็นรองเท้านะ จะทำให้เรา fade ไวขึ้นนะครับ หรือไม่เนี่ยเป็นในส่วนของ fade นานนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของพวกเครื่องรางนะครับ2อันนี้นะ ก็จะเป็นในส่วนของเพิ่ม fade นานนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ fade แล้วตีไกลนะครับ ก็จะมีเนี่ยดาบกับอันนี้นะครับ ก็จะทำให้ fade และตีไกล fade และตีไกลคืออะไรก็คือเวลาเราออก fade มาเนี่ย The Spirit เนี่ยมันจะพุ่งนิดนึงใช่ไหมตอนง้างตีอ่ะมันจะแบบไกลมากๆเลยนะเซอร์โดนก็แบบโอ้โห ที่ชอบบอกว่าสปิริตมีดยาวก็เพราะเงี้ยแหละ ถ้าเกิดใส่ add-on นี้มาด้วยเนี่ย มันจะทำให้ความรู้สึกแบบตีไกลยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ยิ่งแบบเหมือนอารมณ์เหมือน The Wraith พุ่งออกมาไกลกว่านั้นอีกนะครับ ส่วนในส่วนของ add-on แดงอย่างแว่นแดงเนี่ยผมไม่แนะนำไม่ใส่เท่าไหร่นะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าใส่มาแก้ทางกัดปากนะครับ ก็จริงๆก็มีผลแหละแต่ว่ามันค่อนข้างจะเปลืองช่องไปนิดนึงนะ เพราะว่ากัดปากจริงๆเนี่ยเราสามารถฟังเสียงจากหูฟังได้แล้วนะ ทั้งเสียงเท้าเสียงอะไรนะครับ ถ้ากัดปากไม่3เนี่ยก็ยังเล่นได้อยู่นะ ถึงจะกัดปาก3แล้วแต่ก็ยังฟังเสียงเท้าได้อยู่นะ ถ้าเกิดแบบเขาแค่ก้าวสักนิดนึงนะ แต่ถ้าเขาแบบอยู่นิ่งๆเลยอันนี้ก็ไม่ไหวนะ แต่เราก็สามารถเดาทางเขาได้อยู่ดีแหละ คือเรา fade มาปุ๊บอยู่ๆเขาอยู่นิ่งๆเขาก็อยู่ตรงโซนนั้นนั่นแหละไม่ขยับไปไหนไกลนะครับ มาดูในส่วนของ perk ครับ อย่างที่บอกว่า The Spirit เนี่ยเป็นตัวที่เก่งในตัวมันเองแล้วนะ เพราะฉะนั้น perk ส่วนใหญ่ที่จะใส่เนี่ยจะช่วยในการยื้อเกมล้วนๆเลยนะครับ ก็แน่นอนครับกั้นเครื่องกระทืบเครื่องแรงนะ หรือจะใส่เป็น rune ก็ได้นะครับ แต่ผมว่ากระทืบเครื่องแรงดีกว่านะ แล้วก็อีก2 perk เนี่ยก็สามารถใส่ในส่วนของบาร์บีคิวก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคนเล่นสาย fade ไวหรือ fade นานเนี่ย มันจะทำให้แบบไปถึงตัวได้นะครับ ในการใส่บาร์บีคิวนะ อีกช่องก็ใส่ในส่วนของทานาก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีทานาก็ใส่หัวหมูไปก่อนก็ได้นะ ก็ช่วยดึงเกมได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ ซึ่งผมเห็นหลายลินหลาย ๆ คนเนี่ยชอบใส่กั้นหน้าต่างนะครับ ผมอยากบอกว่าไม่ต้องใส่นะครับลินมันแบบคุณไม่ต้องกั้นหน้าต่างอยู่แล้วอ่ะคุณ fade อ้อมเอาอะไรอ้อมเอาง่ายกว่าเยอะนะ ผมเห็นแบบกดเจอหลายคนและชอบแบบใส่กั้นหน้าต่างกันผมบอกเลยว่าเปลืองช่องมาก ๆ เลยนะ ก็มากันที่ gameplay ครับผมได้ด่านใหม่ซะด้วยนะสำหรับใครที่อยากรู้วิธีเล่นด่านใหม่ก็ไปดูคลิปได้นะผมทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว The Spirit เนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่ได้ใส่หูฟังเล่นนะ ปกติเวลาผมเล่นผมจะเปิดลำโพงเล่นอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้ใส่หูฟังนะเวลาเล่นเนี่ย แต่ถ้าใส่หูฟังผมบอกเลยว่าโกงมากๆนะ อันนี้ก็ตีฟรีไปก่อน1ทีนะครับสำหรับเดวิดคิงนะ ผมพูดไว้ก่อนว่าผมใส่ในส่วนของ perk เสียงแหบดังมาด้วยนะครับสำหรับตานี้เนี่ย มันจะช่วยในการบอกระยะทิศทางของ Survival ได้ในระดับหนึ่งนะ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่หูฟังไง ก็เลยต้องใส่สักนิดนึงนะครับ ไม่งั้นก็อาจจะเจอเล่นยากได้นะ อันนี้ผมพลาดนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ fade มาครับ อันนี้ผม fade แบบพอดีตัวเกินอ่ะ แม่นเต็มหลังเลยนะครับช็อตนี้เดวิดกดตายยากไม่ทันนะ คือ บางทีถ้าเกิดแบบเราง้างมาเขาอาจจะกดทันอยู่ไง เห็นตัวง้างมา แต่อันนี้เราแบบพอดีเป๊ะเลยไง ก็เลยได้อยู่นะ แล้วก็เครื่องนี้นะ มีคนแบบปั่นไว้ล่อนะครับ ตอนเดวิดจูได้ยินเสียงอยู่นะ แบบ ได้ในระดับหนึ่งเลยแล้วเนี่ย แล้วก็น่าจะวิ่งเข้าบ้านใหญ่ไปแล้วนะอ๋ออยู่นี่นี่นา เรียบร้อย ตีไปก่อน เคสเดนสันมาย่อๆอะไรเนี่ย The Spirit เนี่ย ถ้าเราเปิดแผลได้แล้วเนี่ย มันแทบ confirm เลยนะว่าจะล้มอ่ะ เพราะมันแบบง่ายมากๆเลย อันนี้ผม blink แบบพอดีเกินอีกแล้วนะ ตีพลาดไปเองนะ ไม่เกี่ยวกับใครเลย ก็ หลอกมานิดนึงนะ แต่รอบบนมันยาวมันหลอกไม่ได้แล้ว ก็เลย ลองมาหน่อยเผื่อเขาหลงง่ายไง เวลาเราหลอก fade เนี่ยผมไม่แนะนำให้หลอก fade นะเอาจริงๆเวลาเจออะคือถ้าคนเล่นเป็นอ่ะเขารู้อยู่แล้วว่าเรา fade จริง fade ปลอมอะครับ มันฟังจากเสียงได้นะ แล้วก็สำหรับใครเนี่ยเห็นลินยืนนิ่งๆนะแนะนำให้วิ่งฉีกไปเลยนะ ไม่ต้องสนหรอกว่าเขาจะหลอก fade จริงหรือ หลอก fade หรือ fade จริงอ่ะก็คือเราวิ่งฉีกไปเลย แบบเมื่อกี้ ก็ถือว่าเป็นการเล่นที่ดีนะ แต่ว่าโดดหน้าต่างแล้วก็ไม่มีกัดปากนะครับ ก็ง่ายหน่อย เครื่องบ้านใหญ่อย่างเงี้ยปั่นไปเลยนะ เราปล่อยไปเลย เวลาเขาวิ่งเข้าบ้านใหญ่ไม่ว่าเราเป็นตัวอะไรก็ตามไม่ต้องตามมาได้นะยกเว้น The Nurse อาจจะตามไหวอยู่นะครับก็อันนี้มาวิ่งล่อนะครับ ก็มีคนจะไปช่วยนะ ผมก็เลยเดินมากดดันนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าหินนี้มันทะลุได้ไง เอ้า มันเป็นสองฝั่งอย่างนี้ก็เลยแบบโอ้โห เสีย fade ฟรีเลยนะ คือ The Spirit เนี่ยถ้าเล่นไม่ใส่ add-on เนี่ย fade มันจะ cooldown นานนะครับ แล้วแบบใช้ไม่คุ้มไง ประมาณนั้นถ้าเรา fade พลาดทีก็เสียเวลานะครับ อันนี้ตัวนี้น่าจะ bot นะ ผมเดาอะอยู่ๆวิ่งมาเข้าตู้เลยนะ แล้วก็ The Spirit เนี่ย fade ใส่ bot ยากมากเลยนะ คือ bot มันรู้อะว่าเราวิ่งไปทางไหนอะมันวิ่งมาก่อนเลยอะอันนี้เดวิดก็มาบล็อกทำไมอย่างแต่อยากได้แต้มแรงนะครับ ก็ตีให้เขาไปนะ ก็แขวนไปนะครับ แล้วก็ fade ตามต่อเลยนะสำหรับเดวิดคิงนะครับ เรียบร้อยนะ วิ่งเข้าลายเดียวเคส แล้วก็กระโดดเหมือนกันก็ เรียบร้อยนะครับ ก็แขวน2ได้ใกล้อย่างนี้เป็นปกติก็โซนไปเลยก็ได้นะครับในช็อตพวกเนี้ยแต่อันนี้ผมได้ยินเสียงแล้วนะใส่เสียงแหบดังมาดูดีอย่างโกงเลยตอนแรกผมคิดว่าเขาอยู่ข้างล่างหรือเปล่าแต่ไม่นะเขาอยู่ชั้นบนนะครับก็เลยรีบเดินขึ้นไปแต่เขาฮิวเสร็จพอดีนะครับ ก็เดินตามมาไม้ไม่พับด้วยนะ แล้วก็วิ่งมาลายนี้ลายแปลกๆมากเลยนะครับสำหรับเคสเนี่ยก็น่าจะพับไม้ละแต่ก็ไม่พับนะคือแบบสุดเกินกกไม้อะไรขนาดนี้เนี่ย พับไปเถอะไม้ในบ้านใหญ่มี 8-9 แผ่นนะแล้วก็ตีมาเลยนะครับ คือเวลาเจอสปิริตอะเราอย่าไปรอตรงไม้นะไม่ว่ายังไงก็ตามอะถ้าพับก็พับไปเลยนะครับรอตรงไม้มันคือแบบ คือเขาแบบตีโดนง่ายมากเลยนะ ก็ก้าวข้ามตามมานะครับ แล้วก็ fade ตามต่อนะเรา fade ไวกว่าเขาวิ่งอยู่แล้วนะครับ ก็ fade ตามมานะอันนี้ก็ เรียบร้อยนะ คือถ้าเกิดเรา เล่นสปิริตอะแล้วโดนสวนกระแสอะไรพวกเนี้ยให้เราดูนะถ้าเกิดรอยเท้าแบบมันไม่ไปต่อปุ๊บให้เรากดออก fade มาเลยก็ได้นะครับมันจะทำให้แบบเขาอาจจะเพิ่งสวนพอดีอะไรเงี้ยหรือเขาอาจจะแบบเดินอยู่แถวนั้นเราก็จะง่ายนะ อันนี้ก็ fade มาครับ ฮิวกันอยู่นะครับเมื่อกี้นะก็เดินมาตีเดวิดนะครับแต่ตีไม่โดนนะพลาดไปนิดนึงแล้วก็ทะลุไม้ไปนะครับฉายาฆาตกรที่ตีไกลที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นะครับไม่ได้มาเล่นๆนะ ก็ตัดคนไปได้แล้ว1คนนะครับเหลืออีก4เครื่องก็แทบจะ confirm ชัยชนะแล้วล่ะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าดูจากฝีมือพวกเขาด้วยนะมี bot ในทีมอีกก็ เล่นยากนะครับก็ตีเจ็บ4นะทานาผมใช้อย่างคุ้มเลย อันนี้เนี่ยเหลือเจ็บ3แล้วเดวิดตายนะครับก็หลอกมานิดนึงโดก mass combo ไปด้วยนะคนเนี้ยคือแบบเอาเรื่องเลยแล้วก็เรียบร้อยดึงหลังนะครับรอนะ เรียบร้อยนะได้แขวนนะครับ ไม่รู้ว่าโดด mass combo เป็นหรือว่า bot มันตั้งค่ามางี้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนนี้ bot หรือเปล่านะครับ กระทืบเครื่องไปก่อนนะครับหาแต้มนะคือเครื่องจะแบบแทบไม่ได้ปั่นเลยเราก็ต้องหาแต้มนะครับก็ดึงกันแล้วก็กลับมาเลยนะครับยังเจ็บ3อยู่ฮิวกันมันๆเลยนะก็เอาคนใหม่นะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าซ้ำนะครับถ้าเกิดว่าเจอตี้เงี้ยก็คิดซะว่ากลัวแทงหลังแล้วกันนะครับก็ตีไปนะ แล้วก็ไปแขวนเลย ก็แขวนเสร็จแล้วก็เฟดหาคนต่อไปได้เลยนะผมคิดว่าน่าจะอยู่บ้านเล็กนะครับเพราะว่าเขาวิ่งออกมาทางนี้นะก็รอยเท้าชัดเจนครับแล้วก็เสียงแหบดังครับขึ้นมานะก็โดดมาหาเฉยเลยนะก็ฟรีไปเลยนะครับช็อตนี้นะแล้วก็กระทืบเครื่องครับเอาแต้มนะถ้าเรามีกระทืบเครื่องแรงเนี่ยแบบโอ้โหสุดยอดเลยนะผมเปิดตู้เช็คนิดนึงนะเพราะคิดว่าอาจจะอยู่แถวนี้ด้วยนะครับดึงแล้วก็เดินกลับมาเลยนะครับเจอแล้วนะสำหรับเคสเนี่ยเวลาเล่น The Spirit เนี่ยพยายาม fade ตามไปเลยนะครับเพราะเราเดิน 4.4 อ่ะถึงเราจะเป็นฆาตกรที่ตีไกลที่สุดในเกมนะครับแต่การเดิน 4.4 อ่ะมันก็ ไล่ยากอยู่ดีนะถ้าเกิดเจอคนเล่นเป็นอ่ะและยิ่งถ้าแบบเจอแมส LT ด้วยนะ 4.4 ไม่ต้องพูดถึงอ่ะโดนวนยับถ้าไม่ใช้ skill ไม่เป็นประโยชน์อ่ะก็ในจังหวะนี้เนี่ยผมยืนบังไม้ไว้นะครับแล้วก็ fade ไปหาเขานะครับเป็นการกดดันเขานิดนึงนะแต่ว่าตีไม่โดนซะเองนะครับแต่ก็ล้มอยู่ดีนะครับเพราะเขาไม่มีตายยากนะก็จบเกมครับสำหรับเกมแรกไปดูเกมที่2กันเลยนะครับก็กับเกมที่2ครับลานเก็บของเก่าตานี้เซอร์ล็อกด่านนี้มาเองเลยนะอาจจะจุกเป็นนะครับเพราะว่าด่านนี้เนี่ยส่วนตัวผมชอบเล่นมากๆเลยนะเพราะมันมีแบบอะไรให้เล่นเยอะดีนะครับเหมาะสำหรับการฝึกจุกด้วยนะอันนี้ก็ fade มาเจอแล้วนะคนแรกไม่วิ่งเข้าไม้ด้วยก็ฟันไปก่อนนะเจ๊กแต่ไม่มีกัดปากผมก็คิดแล้วแหละไอ้นี่ bot ชัวร์นะครับงานนี้นะ ก็เลยคิดว่ากระโดดหน้าต่างไปปุ๊บโดดกลับแล้วก็รอบที่3หน้าต่างกั้นเรียบร้อยนะครับฟันไปนะถือว่าเปิดเกมไวกับ bot ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับการลง rank เนี่ยเป็นเทคนิคหนึ่งเลยนะถ้าเกิดแบบเราไปไล่คนก่อนแล้วคนนั้นดันจูเป็นเนี่ย bot มันปั่นไฟเป็นนะครับแต่ว่าแค่ bot มันจูไม่เป็นนะก็ใช้ bot เป็นตัวเปิดเกมไวก็ดีเหมือนกันนะครับอันนี้ผมก็กลับมาเช็คอันนี้เห็นรอยไงก็เลยฟันเลยนะครับแต่ว่า นะ พับเลยนะก็พังไม้แล้วก็เดินตามไปไอตัวนี้ก็น่าจะบอทนะผมว่าเนี่ยแต่ว่ากระทืบเครื่องก่อนครับเอาแต้มนะ ไม่ต้องรีบครับอันนั้นช่วยแล้วผมก็รีบกลับไปเลยนะเพราะว่าถ้าบอทสองตัวเนี้ยเป็นบอทจริงเนี่ยที่เหลือยังไงก็ต้องเป็นคนนะครับก็รีบ fade กลับมาฟาดเต็มหลังเดวิดไปเลยนะครับงานนี้ ก็ซ้ำบอทก่อนนะครับจะได้ตัดคนนะเพราะบอทมันปั่นไฟอย่างที่บอก แล้วบอทมันก็กินไม้ด้วยนะ บอทมันกินไม้ง่ายนะคือบอทมันมีหลายตัวบางตัวมันก็แบบพับไม้ง่ายอย่างเงี้ยแหละบางตัวมันก็วนจนแบบไม่ใช้ไม้เลยจนกว่ามันจะล้มอ่ะอันนี้เป็นบอทไงมันเข้าตู้เฉยเลยนะครับก็ฟรีไปอีกหนึ่ง phase นะอันนี้ bug เลยนะแอนิเมชันตู้หน้าตาตลกมากเลย <laughs> ก็แขวนไปครับงานนี้ แล้วก็ไปหาคนต่อนะครับ ก็ไล่เดินเช็คเครื่องนะเพราะเราใส่กั้นเครื่องมาเครื่องโซนนู้นโดนกั้นหมดเลยก็สบายนะ ก็ fade มาครับเห็นรอยเท้าแล้วนะ แล้วก็นี่ คือไอตัวนี้บอทอีกแล้วนะเห็นปะคือถ้าเป็นคนมันไม่วิ่งอย่างนี้หรอกคือบอทมันรู้ว่าผมอยู่ตรงไหนมันก็วิ่งไปอีกทาง ตียัดเข้ามาเลยนะตอนแรกคิดว่าบอทจะพับแต่บอทตัวนี้ไม่พับนะเห็นปะคือบอทตัวเนี้ยไม่พับแต่ถ้าเป็นบอทเจเมื่อกี้พับตั้งแต่ก่อนผมเดินถึงอีก อันนี้โลกอะไรไม่รู้นะตีวืดไปคือบอทมันแบบ มันเดาทางยากอ่ะคือบางทีมันอยากจะเลี้ยวตรงไหนก็เลี้ยวเลยอ่ะ อันนี้ก็เลยตีไปแล้วก็ไปเอาเดวิดต่อดีกว่านะบอทมันแบบน่ารำคาญอ่ะแล้วก็เป็นการหลอกเดวิดด้วยนะว่าแบบตีบอทไปแล้วอาจจะเอาบอทต่อแต่จริงๆตามเดวิดมาอย่างเงี้ย อันนี้เดวิดน่าจะแบบคุยกับลุงบินนะว่าจะมาฮิวอะไรเงี้ยแต่ว่าผม fade มาสับเต็มหลังอะไรก็ jump scare นิดนึงนะ ก็เดินไปแขวนนะลุงบินมีการเดินด้วยนะครับ แต่ผมก็ fade ไปที่ลุงบินเดินเลยนะตอนแรกอะคิดว่าเขาอาจจะย่ออยู่หลังรถไง แต่พอ fade มาก็มีรอยเท้าแสดงว่าฉีกไปแล้วนะเข้าบ้านเล็กด้วยนะ ก็เดินมาเจอเรียบร้อยนะแล้วก็ฟรีไปนะครับ คือเครื่องบ้านเล็กอ่ะมันอยู่ตรงกลางอ่ะมันแบบอะไรที่ดีมากๆเลยนะเซอร์จูบ้านเล็กยากขึ้นไปอีกอ่ะเพราะลายวิ่งมันจะไม่คมเท่าเดิมแล้วอ่ะ จุดนี้นี่เล่นไม่ได้นะครับวิ่งฉีกไปถือว่าเป็นแต่ผมก็ fade อัดไปเลยนะอย่างที่บอก นี่ครับตีเข้ามาเลยนะครับคือเวลาเรา fade แล้วออก fade อะ The Spirit มันง้างตีไกลแล้วไงใช้วิธีนี้ในการเข้าไปตีก็ได้นะ ค่อนข้างจะทะลุไม้ง่ายนะครับไม่ใช่อะไรก็แขวนไปครับ ก็มาเจอนะครับกำลังปั่นไฟกันมันๆเลยนะสำหรับบอทตัวนี้เนี่ยแล้วก็มีเดวิดอีกตัวด้วยนะ ก็เดินมาฟันบอทให้ล้มไปก่อนเลยนะครับซ้ำก่อนนะอย่างที่บอกว่าบอทมันปั่นไปเป็นเราก็ต้องตัดคน ก็แขวนเสร็จแล้วนะผมไปตรงที่ลุงวินโดนแขวนนะครับเพราะว่าเขาช่วยลงมาแล้วเหมือนเขาฮิวเลยนะก็เลยคิดว่าเขาน่าจะยังฮิวอยู่ไงแล้วก็ใช่จริงๆครับ regroup กัน3คนเลยนะครับแล้วก็ตีไปนะเอาจนเสร็จซะด้วยนะครับแต่ก็ตีเจ็บใหม่อีก1คนอยู่ดีนะครับแล้วก็เดินตามมานะพยายามกดดันทั้ง3คนไว้นะครับ แล้วก็ fade เอาคนที่เจ็บเนี่ยแหละครับง่ายสุดนะ อันนี้นี่คือแบบผม fade โดนนะแต่แบบกดตีไม่ออกนะครับช็อตนี้นี่งงมากเลยแต่ก็ได้อยู่นะก็แขวนไปครับสำหรับลุงบินก็ fade มานะครับเจอบอทอีกแล้วนะผมไม่ค่อยชอบเลยบอทมันรู้ดีเกินนะน่ารำคาญมากๆเลยนะ message เด้งนะครับก็ ชวนเล่นนะครับเต้นเจอนะ ก็ปัดทิ้งไปก่อนนะครับใจเย็นอัดคลิปฆาตกรอยู่นะ เนี่ยดูดิบอทเนี่ยหลอกนิดเดียวมันก็ได้แหละแต่คือบางทีมันก็แบบนิ่งอ่ะบอทก็ fade มาครับรอยเท้านี่เพิ่งวิ่งไปเลยนะรอยเท้าหนาซะด้วยแสดงว่าวิ่งไป2คนนะครับก็เข้าบ้านเล็กกันมาอีกแล้วนะเจอเดวิดก็ ฟาดเดวิดไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็มองดูนิดนึงนะแล้วก็ fade ตามเดวิดไปเลยนะรอ cooldown fade สักนิดนึงก่อน fade เสร็จปุ๊บแล้วก็ fade เข้าไปเลยนะอันนี้ดูก่อนว่าเขาจะไปทางไหนนะครับอันนี้เขาวิ่งไปรถเคนนะก็เลยตีไปเลยนะครับใช้พลังมีดยาวของเรานะครับสุดระยะนะครับ ก็เดินมาเจอนะครับยังไม่ได้ฮิวนะสำหรับตัวละครเจฟ ก็เดินตามมาครับแล้วก็ฟาดตรงๆเลยเนี่ยแหละบอทนะครับแล้วก็ผมคิดว่าอีก2คนน่าจะยังไปไหนไม่ได้ไกลนะก็เลย fade ต่อเลยนะครับจะปิดเกมแล้วนะครับก็ยืนฮิวกันอยู่ก็เดวิดนะครับโอ้โหลุงวินนี่น่าจะมีดึงเสาแล้วฮิวไวปะเนี่ยฮิวไวเกินนะแล้วก็ฟาดต่อไปเลยนะครับแล้วก็เหลือแค่เดวิดแล้วนะ ก็ตามรอยเท้าไปเลยครับตอนแรกผมคิดว่าเขาจะไปต่อไงแต่เขาแบบเอ้ายืนรอตรงไม้เหรอเนี่ยก็ ตีทะลุนะครับมานะอันนี้เขาพับช้านะครับเลยทะลุนะครับก็ไม่เสียเวลามาพับไม้นะครับเดินตามกดดันเขาแล้วก็ รอในส่วนของ cooldown fade สักนิดนึงนะจากนั้นเราก็ fade ตามไปเลยนะอันนี้เดวิดนี่แบบโลกจัดนะครับพับไม้มั่วไปหมดเลยนะอันนี้นี่ fade หมดเร็วไปหน่อยนะครับก็เลยง้างไม่ถึงนะแล้วก็หลอกไฟมานิดนึงนะครับแต่เขาแบบวิ่งฉีกไปนู่นเลยนะก็ถือว่าเป็นลายวิ่งที่ดีนะแล้วก็เดินตามมาครับแล้วก็พังไม้ไปเลยนะลินจะแพ้พวกแบบหน้าต่างอะไรอย่างนี้นะถ้ามันมีเยอะมากๆเนี่ย แต่ก็ไปได้อยู่ดีนะอันนี้ก็คิดว่าเขาน่าจะไปช่วยแล้วล่ะครับแต่ก็เราก็เฟดตามมาเลยนะ อันนี้ก็นี่ดึงไม่ทันนะ ก็หลอกมานิดนึงนะให้เขาพับไม้ครับ เราจะได้แต้มพังไม้ด้วยนะ แล้วก็เดินตามมา แต่เขาแบบแทนที่จะเลือกดึงลุงบินนะครับที่เป็นคนนะเขากลับมาเลือกดึงเจฟที่เป็นบอทนะครับ ซึ่งผมมั่นใจว่าที่เขาดึงไม่ได้เนี่ย เพราะมันยังรีโคฟไม่ถึงไหนแน่นอนนะครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับเกมที่2นะครับ แล้วก็เกมนี้นี่ได้2ขีดเลยนะครับ ก็ถ้าไม่ชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ